สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็มาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจ๋ำวันพฤหัสที่ 12 มิถุนายน 2568 กั๋นนะเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็มาผ่อสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนเจ้า แต่วานี้ภาคเหนือของเฮาก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานก๋างในหลายพื้นตี้ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งเจ้า โดยตี้มีรายงานปริมาณฝนสูงสุดเจ๊านี้วัดได้ 81.7 มิลลิเมตร ตี้ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แฮ อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเจียงใหม่เจ้า และแต่วานี้เจ้า ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็ได้ฮับรายงานผลกระทบจากฝนตี้ตกหนักในพื้นตี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า โดยตี้มีฝนตกหนักในพื้นตี้อำเภอปาย ส่งผลหื้อเกิดดินสไลด์ ต้นไม้ล้ม บริเวณดอยแม่ยะ กีดขวางเส้นทางจราจรทางหลวง 1095 เจ้า ต่อไปเฮามาติดต๋ามพยากรณ์อากาศประจ๋ำวันกั๋นเจ้า
ในส่วนของสภาพอากาศวันนี้นะครับ จากแผนที่อากาศตอนตี 1 ที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีลักษณะของเส้นกู้ตี้เฮาหันนะครับ ก็คือลักษณะของร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนเนี่ยก็ได้พาดผ่านในส่วนของบริเวณภาคเหนือของเฮานะครับ แล้วก็พาดผ่านในส่วนของบริเวณตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เข้าสู่ในส่วนของพายุบูติบนะครับ ก็ทำให้วันนี้เองนะครับ ภาคเหนือของเฮาก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีลักษณะของฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ก็กระจายค่อนข้างที่จะทั่วบริเวณภาคเหนือทั้งภาคนะครับ ก็ขอให้ระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากไว้ตวยนะครับ ในส่วนของตัวพายุนะครับ โซนร้อนตัวนี้นะครับ แนวโน้มเนี่ยตอนนี้ก็อยู่แถวบริเวณจีนใต้นะครับ แต่ว่าก็จะขยับขึ้นไปนะครับ บ่ได้เข้าสู่บริเวณประเทศไทยนะครับ แต่ว่าจะเคลื่อนเข้าสู่แถวบริเวณประเทศจีนตอนใต้นะครับ ก็ทำให้พายุลูกนี้เนี่ยบ่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงกับประเทศไทยของเฮานะครับ ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ภาคเหนือของเฮาก็มีกลุ่มเมฆก็ค่อนข้างที่จะปกคลุมนักนะครับ แล้วก็มีกลุ่มฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับ ในส่วนของพายุนะครับ ก็เห็นแนวโน้มแถวทะเลจีนใต้นะครับ ต่อไปก็เป็นเรดาร์ตรวจอากาศลำปูนนะครับ ก็จะปะกลุ่มฝนเล็กๆน้อยๆนะครับ แถวๆขอบแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็ตอนบนของเจียงใหม่เจียงฮายนะครับ แล้วก็รอยต่อของพะเยานะครับ ก็มีฝนเล็กๆน้อยๆนะครับผม ในส่วนของเรดาร์เจียงฮายนะครับ ก็มีกลุ่มฝนนะครับ ที่เห็นก็เจียงฮายพะเยานะครับ เจ๊านี้ก็ยังบ่เยอะเต้าใดนะครับ แต่ว่าเรดาร์ต่อไปพิษณุโลกนะครับ ฝนนี่ยังบ่ปะเตื้อนะครับ ก็คาดว่าบ่ายค่ำก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของแบบจำลองฝนรวม 24 ชั่วโมงนะครับ ก็อย่างที่บอกวันนี้ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่นะครับ ก็ยังมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับ ฝนตกหนักอาจจะบ่ได้เกิดทุกพื้นที่นะครับ เกิดขึ้นบางแห่งต่ออันนะครับ ในส่วนของวันพูกก็ยังต่อเนื่องนะครับ ฝนก็ยังคงกระจายตัวได้ดีอยู่ แต่ว่าแนวโน้มสีที่เราเห็นเนี่ยเริ่มบางลง ก็คือปริมาณฝนที่ตกก็จะเริ่มลดลงไปนะครับ แต่ว่าพื้นที่ที่ตกก็ยังคงเยอะอยู่นะครับ ในส่วนของอุณหภูมินะครับภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับสูงสุดอยู่ที่ 31-35 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดก็อยู่ที่ 23 นะครับถึง 24 องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างนะครับสูงสุดวันนี้อยู่ที่ 33 นะครับถึง 35 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดก็อยู่ที่ 25 นะครับถึง 27 องศาเซลเซียส
และสุดท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือของเฮาก็มีฝนตกหนักบางแห่งเจ้าก็ขอฮื้อป้อแม่พี่น้องเจ้าระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะยากให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นทางลาดเจิงเขาไก่ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม และเกษตรกรเจ้าก็ขอฮื้อเตรียมการป้องกันระมัดระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ตัวเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตีเบอร์โทรศัพท์ 053-277-919 หรือสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาติดขึ้นได้ตามหน้าจอนี้เลยนะเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน